วิธีการนั่งท่านให้นั่งหลับตาไม่ให้มองเห็นสิ่งต่างๆก็เพราะว่าท่านจะให้ดูจิตของเราเมื่อหากว่าเราหลับตาเข้าไปแล้วมันจะกลับเข้ามาข้างในเมื่อเรานั่งหลับตาให้ยกความรู้ขึ้นเฉพาะลมหายใจเอาลมหายใจเป็นประทานน้อมความรู้สึกตามลมหายใจเราจึงจะรู้ว่าสติมันจะรวมอยู่ตรงนี้ ความรู้จะมารวมอยู่ตรงนี้ความรู้สึกจะมารวมอยู่ตรงนี้เมื่อมรักนี้มันสามาสัคคีกันเมื่อใดเราจะได้มองเห็นว่าลมเราเป็นอย่างนี้ความรู้สึกเราเป็นอย่างนี้จิตเราเป็นอย่างนี้อารมณ์เราเป็นอย่างนี้เราจึงจะรู้จักที่รวมแห่งสมาธิที่รวมแห่งมรักสามัคคีในที่เดียวกัน เมื่อเราทำสมาธิกำหนดจิตลงกับลมนึกในใจว่าที่นี่เรานั่งอยู่คนเดียวรอบๆอบข้างเรานี้ไม่มีใครไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละทำความรู้สึกอย่างนี้เรานั่งอยู่คนเดียวให้กำหนดอย่างนี้จนกว่าจิตของเรามันจะวางข้างนอกหมดดูลมเข้าออกอย่างเดียวเท่านั้นมันจะวางข้างนอกจะมีใครหรือไม่หรือว่าคนนี้นั่งตรงโน้นคนโน้นนั่งตรงนี้อะไรวุ่นวายมันจะไม่เข้ามา เราเหวี่ยงมันออกไปเสียว่าไม่มีใครอยู่ที่นี้มีแต่เราคนเดียวนั่งอยู่ตรงนี้จนกว่าจะทำสัญญาอย่างนี้ให้มันหมดไปจนกว่าจะไม่มีความสงสัยในรอบรอบข้างของเรานี้เราก็กำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวเราปล่อยลมให้เป็นธรรมชาติอย่าไปบังคับลมให้มันยาวอย่าไปบังคับลมให้มันสั้นอย่าไปบังคับลมให้มันแรงอย่าไปบังคับลมให้มันอ่อนปล่อยสภาพให้มันพอดี แล้วนั่งดูลมหายใจเข้าออกเมื่อมันปล่อยอารมณ์เสียงรถยนต์ก็ไม่รำคาญเสียงอะไรก็ไม่รำคาญไม่รำคาญสักอย่างข้างนอกจะเป็นรูปเป็นเสียงไม่รำคาญทั้งนั้นเพราะว่ามันไม่รับเอามันมารวมอยู่ที่ลมหายใจเรานี้ถ้าจิตของเราวุ่นวายกับสิ่งต่างๆไม่ยอมรวมเข้ามาก็ต้องสูดลมเข้าให้มากที่สุดจนกว่าจะไม่มีที่เก็บ แล้วก็ปล่อยลมออกให้มากที่สุดจนกว่าลมจะหมดในท้องเราสักสามครั้งแล้วตั้งความรู้ใหม่แล้วสูดลมต่อไปอีกแล้วตั้งขึ้นใหม่พักหนึ่งมันก็สงบไปเป็นธรรมดาของมันสงบไปอีกสักพักหนึ่งมันก็ไม่สงบอีกอย่างนี้มันก็มีวุ่นวายขึ้นมาอีกเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเราก็กำหนดจิตของเราให้ตั้งมัน่น สูดลมหายใจเข้ามาหายใจเอาลมในท้องของเราออกให้หมดแล้วก็สูดลมเอาเข้ามาเข้ามาให้มากพักหนึ่งแล้วก็ตั้งใหม่อีกกำหนดลมนั้นต่อไปอีกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเมื่อมันเกิดอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้เรื่อยไปแล้วก็กลับมาตั้งสติกับลมหายใจเข้าออกทำความรู้สึกต่อไปอีกอย่างนี้ในเมื่อเป็นเช่นนี้หลายครั้งได้ความชำนาญมันจะวางข้างนอก มันก็จะไม่มีอะไรอารมณ์ข้างนอกก็ส่งเข้ามาไม่ถึงสติตั้งมัน่นดูลมเข้าออกต่อไปอีกถ้าจิตสงบลมนี้มันจะน้อยเข้าน้อยเข้าทุกทีมันจะน้อยเข้าไปอารมณ์มันจะละเอียดร่างกายของเราก็จะเบาขึ้นมันก็วางอารมณ์ข้างนอกดูข้างในต่อไปตอนนั้นไปเราก็รู้ข้างนอกมันจะรวมเข้าข้างในเมื่อรวมเข้าข้างในแล้ว ความรู้สึกอยู่ในที่ที่มันรวมกันอยู่ในลมหายใจนั้นมันจะเห็นลมชัดเห็นลมออกลมเข้าชัดแล้วมันจะมีสติชัดเห็นอารมณ์ชัดขึ้นทุกอย่างจะเห็นศีลเห็นสมาธิเห็นปัญญาโดยอาการมันรวมกันอยู่นี้เรียกว่ามัคสามัคคีเมื่อความสามัคคีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีอาการวุ่นวายเกิดขึ้นในจิตของเรา มันจะรวมลงเป็นหนึ่งนี้เรียกว่าสมาธินานไปสูดลมหายใจเข้าไปอีกจนกว่าลมจะละเอียดเข้าไปอีกแล้วความรู้สึกนั้นมันจะหมดไปหมดไปจากลมหายใจก็ได้มันจะมีความรู้สึกอันหนึ่งมาลมหายใจที่มันจะหายไปคือมันละเอียดอย่างยิ่งจนบางทีเรานั่งอยู่เฉยๆก็เหมือนลมไม่มีแต่ว่ามันมีอยู่หากรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มี เพราะอะไรเพราะว่าจิตตัวนี้มันละเอียดมากที่สุดมันมีความรู้เฉพาะของมันนี่เหลือแต่ความรู้อันเดียวถึงลมมันจะหายไปแล้วความรู้สึกที่ว่าลมหายไปก็ตั้งอยู่ทีนี้จะเอาอะไรเป็นอารมณ์ต่อไปเล่าก็เอาความรู้นี่แหละเป็นอารมณ์ต่อไปอีกความรู้ที่ว่าลมไม่มีลมไม่มีอยู่อย่างนี้เสมอนี่แหละเป็นความรู้อันหนึง่ง ในจุดนี้บางคนชอบจะมีความสงสัยขึ้นมาก็ได้สิ่งที่เราคาดไม่ถึงมันจะเกิดขึ้นมาได้ตรงนี้แต่บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีจงตั้งใจให้ดีตั้งสติให้มากบางคนเห็นว่าลมหายใจไม่มีแล้วก็ตกใจเพราะธรรมดาลมมันมีอยู่เมื่อเราคิดว่าลมไม่มีแล้วก็ตกใจว่าลมไม่มีกลัวว่าเราจะตายก็ได้ตรงนี้ให้เรารู้ทันมันว่าอันนี้มันเป็นของมันอย่างนี้ แล้วเราจะดูอะไรก็ดูลมไม่มีต่อไปเป็นความรู้นี่จัดว่าเป็นสมาธิอันแน่วแน่ที่สุดของสมาธิมีอารมณ์เดียวแน่นอนไม่วันไหวเมื่อสมาธิถึงจุดนี้จะมีความรู้สึกสารพัดอย่างที่มันรู้อยู่ในจิตของเราเช่นบางทีร่างกายมันก็เบาที่สุดจนบางทีก็เหมือนกับไม่มีร่างกายคล้ายๆนั่งอยู่ในอากาศรู้สึกเบาไปทั้งหมด ถึงแม้ที่เรานั่งอยู่ก็ดูเปล่าว่างอันนี้มันเป็นของแปลกก็ให้เข้าใจว่าไม่เป็นอะไรทำความรู้สึกอย่างนั้นไว้ให้มัน่นคงเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเพราะไม่มีอารมณ์ใดมาเสียดแทงอยู่ไปเท่าใดก็ได้ไม่มีความรู้สึกถึงเวทนาเจ็บปวดอะไรอยู่อย่างนี้เมื่อการทำสมาธิมาถึงตอนนี้เราจะออกจากสมาธิก็ได้ไม่ออกก็ได้ออกจากสมาธิก็ออกอย่างสบาย หรือจะไม่ออกเพราะว่าขี้เกียจไม่ออกเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยหรือจะออกเพราะว่าสมควรแล้วก็ออกมาถอยออกมาถอยออกมาอย่างนี้อยู่สบายออกมาสบายไม่มีอะไรนี่เรียกว่าสมาธิที่สมควรสบาย